สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับนิวช่องสาย24อีกแล้วนะครับหรือเซลนิวครับ Big Wing Honda บุรีรัมย์นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบกับสาย touring นะครับผมอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถยอดนิยมที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็ จะเป็น CB 500X นะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยลูกค้านะครับได้สั่งอุปกรณ์ตกแต่งมาเป็นพิเศษเลยนะครับก็ มีอุปกรณ์ติดตั้งนะครับในตัวรถที่ สำคัญแล้วก็จำเป็นแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมกันนะครับ CB 500X ปี 2022 สีเขียวครับผม นี่นะครับคันข้างหลังผมเองครับก็จะเป็น CB 500X สีเขียวนะครับของปี 2022 นี้นะครับผม ราคาค่าตัวคันนี้นะครับอยู่ที่ 224,900 บาทนะครับ เนี่ยครับวันนี้ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับผม เอ๊ะ <laughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับผม CB 500X สีเขียวของปี 2022 เลยนะครับ รถคันนี้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่เห็นไหมครับไฟกระพริบจริงๆด้วยครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในส่วนของรถรุ่น CB 500X คันนี้นะครับก็เป็นรถของลูกค้านะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับที่จะส่งมอบลูกค้าในเร็วๆนี้นะครับผมที่อุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าได้สั่งมาเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ไฟนะครับ นะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับบริเวณด้านหน้านะครับผม อันนี้ติดตั้งที่ศูนย์เรานะครับลูกค้าก็ได้สั่งมานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ crash bar นะครับผมเนี่ยครับ crash bar ส่วนยี่ห้อเนี่ยผม ให้ลูกค้าเดี๋ยวเข้ามา คอมเมนต์นะครับมาสอบถามกันได้นะครับผม แล้วก็มีในส่วนของการ์ดแฮนด์นะครับบริเวณ ด้านขวามือแล้วก็ด้านซ้ายมืออันนี้สำคัญนะครับช่วยปกป้องเวลา หินนะครับ หรือว่าเศษไม้เศษอะไรเนี่ยเวลาใช้ความเร็วแล้วกระเด็นใส่เนี่ย มันจะไม่อันตรายนะครับบริเวณนิ้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกอุปกรณ์ตกแต่งนะครับที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกาดหม้อน้ำนะครับ บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับกาดหม้อน้ำ แล้วก็ในส่วนของที่ชาร์จสำหรับชาร์จไฟนะครับอันนี้ลูกค้าก็ซื้อมาติดตั้งนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผม เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็ในส่วนของปิ๊บหลังนะครับ ลูกค้าสั่งมาเหมือนกันครับชุดนี้ครับ อันนี้จะเป็นปิ๊บ3ใบเลยนะครับ จัดเต็มมากเลยครับสวย เดี๋ยวจะพาเปิดให้ชมกันเลยนะครับว่าด้านใน มีประมาณไหนบ้าง โอ้กล่องนี้กว้างเลยนะครับ เห็นไหมครับ กล่องด้านใน เรายังมีบริเวณไฟนะครับตรงนี้ เนี่ยครับมี กล่องด้านในกว้างมากเลยนะครับจะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสเต็ป นะครับ ไฟสเต็ป อันนี้ก็เวลาแบบจอดแบบฉุกเฉินนะครับผมจะมีไฟสเต็ปสีแดงให้ด้วย นะครับ สวยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวราคาเนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้บริเวณ กล่องด้านข้างนะครับ ก็มีไฟส่องสว่างไฟฉุกเฉินให้เหมือนกันมีตะข่ายนะครับแล้วก็เก็บภายในเนี่ยระบุ เขาเรียกว่าบุนะ บุผ้าเป็นเหมือนสักหลาดมานะครับ บุผ้าสักหลาดนะครับยัง ก็โอเคครับ ลูกค้าที่สนใจรถใหม่นะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเซลนิวครับยินดีให้บริการครับก็เดี๋ยวผมทิ้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับดาวถูกๆผ่อนสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะ ตกแต่งนะครับเราก็จะมี อุปกรณ์ตกแต่งเสนอให้นะครับลูกค้าก็ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับผม ครับในส่วนของวันนี้นะครับผมนะครับนิวสาย24นะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ